บ่
อืม
อะไรเป็นอะไร
YouTube กู
อิหยังอีก
น้อยมันก็แล่นลงมาอีกมันยังบ่ติด
มองมองนี่ลำอีเนี่ย
เพิ่นได้มองกิน
ก็อ่อนละมุนในสุดอีกแล้วเว้ย อยู่ใส่ก่อนไม่ ร้านนะบ่
ลูกหลานเรามาหา
จ้ามปูจ้ามปูแม่จะเพิ่มมาหมองสิเห็ด
เอาไป
อืมไปอย่าง หมู่บ้านอ่ะน้องข่อย
อย่าสิมาเว้า ได้หูจักบ่
เอาไม่หน่อยก็อยู่
มามาเนี่ยหกขาพอดี
อาศัยเวลาดม
บ่ต้องให้เราได้ไปเอายา
มามาใส่ไผ่แป้วไผ่เมยแป้วไผ่มา
โยมบ่ต้องให้เราได้ไปเอายา
เออมามาหกขาเนี่ย
อืม
ไปไปนี่เว้าถึงกันเพื่อไผกัน
มา เร็ว มีบ่ไผ่ เอา เออนี่บวชโชเออนี่ตะบวชมา
ข่อยช่วยมันอยู่หันมาบ่ถูกบ่นาน
เออนี่ตะบวชลงมาเล่น เออนี่ตะบวชมาเล่นไผ่โจกเยอะ มันว่าได้ใจว่า เมาดอกไม้โอ้
ไป
จิมลูกมันซื้อออกมากูได้คู่ทั้งคู่อันคู่อัน แฟบกูไปหิว
อืมดอกไม้หยังล่ะ
ดอกแบบบางอีวันเลี้ยงนี่นั่นแม่ม ต้นม้วนอัน
นั่นมันมาอีกแล้วนะ
อันไม่ม้อยน่ะบอก
ลูกมันซื้อมา
ไปเที่ยว แม่มาเด้อ
เดี๋ยวมายืนเร็วพอดีขาเลยหกขาเดี๋ยวไหม พอดีหกขาเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
มาตำมะฮุ่งเขากระจงไว้อยู่นี่มาน้ำกับตอนนี่